มาต่อกันในหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับ หัวข้อนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการหารยาวพหุนามตัวแปรเดียวนะครับ อันนี้จริงๆเราเคยเรียนมาในตอนม.ต้น แต่อาจจะลืมไปแล้ว แล้วทีนี้มันอยู่ในเนื้อหาของม.4 ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะฮะ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องรู้ก็คือสมการนี้นะครับ สมการที่บอกว่าตัวตั้งเนี่ยจะเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์ แล้วก็บวกด้วยเศษนะครับ อันนี้คือสมการเบสิกที่น้องๆต้องจำได้นะ ทุกคนต้องรู้อันนี้นะครับ เราจะหารพหุนามนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราหารพหุนามในแต่ละข้อเนี่ย เมื่อหารเสร็จแล้วน้องๆต้องเอากลับมาเขียนภายในรูปแบบนี้ให้ได้นะครับ ในรูปแบบของตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษนะครับ พยายามจำฟอร์มนี้ให้ได้เพื่อให้เป็นการกระชับเดี๋ยวครูก๊อบทำตัวอย่างที่ 5 ให้ดูก่อนนะ ตัวอย่างที่ 5 มันจะไม่ยากนะครับน้องๆมันจะเป็นเรื่องของตัวเลขง่ายๆที่เราเคยเรียนมา แต่ว่าเราเอามาอธิบายให้มันอยู่ในกรอบเนื้อหาของม.4 กัน เขาบอกว่าจงหาผลหารแล้วก็เศษจากการหาร 7 ด้วย 2 นะครับ หาร 7 ด้วย 2 น้องๆต้องบอกให้ได้ว่าใครคือตัวตั้ง ใครครับ เลข 7 นะครับ เลข 7 ตัวนี้เรียกว่าตัวตั้งจำไว้นะ ตัวนี้คือตัวตั้ง นะฮะ ก่อนจะหาเนี่ยน้องๆต้องบอกได้ว่าอันไหนเรียกว่าตัวตั้ง นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าเลข 2 ที่มันอยู่หลังคำว่าด้วย สังเกตไหมหาร 7 ด้วย 2 นะครับ ก็คือเลข 2 เนี่ยจะเป็นตัวหาร ทันไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนจบเนี่ยสมการที่มีคำว่าตัวตั้งตรงนี้ต้องเป็นเลข 7 แล้วก็เลข 2 จะอยู่ตรงตัวหาร ส่วนผลหารกับเศษเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราต้องหากัน ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ ตอนที่เราเรียนการหารยาวนะ เรียนใหม่ๆ แรกๆเลยเขาก็จะบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายหารเนาะครูก๊อบก็บอกก่อนนี่วิธีทำนะครับ เราก็เขียนเครื่องหมายหารอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัวตั้งเนี่ยจะต้องอยู่ข้างในจำได้ปะ ตัวตั้งอยู่ข้างในนะ แล้วเราก็เอาตัวหารมาไว้ข้างหน้าก็คือเลข2ทันนะครับ เวลาเราเอา 2 ไปหารกับ 7 นะครับ กระบวนการคิดที่แท้จริงคือ การคูณใช่ไหม2เนี่ยคูณอะไรแล้วได้ 7เนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ถูกไหมครับ งั้นกระบวนการหารแฝงไปด้วยขั้นตอนการคูณนะครับ น้องๆต้องคิดละ 2 คูณอะไรได้ 7 ถ้าไม่มีคูณอะไรแล้วใกล้ใกล้ 7 แต่น้อยกว่า นั่นก็คือ2คูณ3ถูกไหม ถูกไหมฮะ2คูณ3ได้อะไร2คูณ3ได้ 6 พอ2คูณ3ได้ 6เนี่ย นะฮะต้องใส่3เนาะ ได้เท่าไหร่ให้เอามาใส่ข้างล่างตรงนี้ถูกไหมครับ7ลบ6นะแล้วระหว่างบรรทัด ทำอะไรกัน7กับ6นี่ต้องบวกหรือลบ7กับ6ก็เอา7ลบ6ถูกไหมมันก็จะเหลือ1ทันไหมครับ7ลบ6เหลือ1 1เนี่ยถ้าเทียบกับ2แล้ว2คือตัวหาร1คือตัวตั้งอันใหม่ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารอย่างนี้ถือว่าหยุดนะครับจำไว้นะ ถ้าตัวตั้งเนี่ยคือเลข1เนี่ยน้อยกว่าตัวหาร ถือว่าหยุดนะครับเราก็ขีด2เส้นจำได้ปะ ตอนเด็กๆเราจะขีดอย่างนี้ ดังนั้นเวลาเราจะจบข้อในม.4 นี่นะน้องๆจะต้องเขียนอย่างนี้นะครับ สรุปนะฮะตัวตั้งเท่ากับตัวหารครูก๊อบเขียนให้ดูรอบหนึ่งนะ ตัวตั้งมันจะต้องเท่ากับตัวหารคูณผลหารหรือคูณผลลัพธ์ก็ได้ คูณผลลัพธ์จากการหารและก็บวกด้วยเศษ นะฮะซึ่งจากกระบวนการหารของเราเนี่ยตัวตั้งของเราคือ7ถูกปะ ตัวหารของเราคือ2ทันไหมฮะ ผลลัพธ์จากการหารของเราคือ3แล้วก็เศษของเราก็เป็น1นั่นเองนะครับอันนี้คือกระบวนการหารดังนั้นเวลาเราจะตอบเนี่ย เราตอบว่าผลหารเนี่ยคือ3และเศษเนี่ยคือ1จำได้ไหมครับ นี่คือกระบวนการหารแบบปกติแต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยครูก๊อบก็จะฝึกให้เราเนี่ยเขียน ผลสุดท้ายออกมาในรูปเป็นแนวบรรทัดแบบนี้นะครับน้องๆฝึกไว้นะ โอเคนะนี่ก็คือตัวอย่างที่5นะครับเป็นตัวอย่างแรกของการหารยาวซึ่ง เราจะเอาตัวนี้เป็นต้นแบบของการหารพหุนาม ทันไหมครับ เรียบร้อยนะโอเค เอาละเดี๋ยวไปดูตัวอย่างการหารพหุนามกันว่าเวลาหารพหุนามจริงๆทำยังไงนะครับขออีกสักตัวอย่างหนึ่งพร้อมนะไปดูกันครับ ตัวอย่างที่6นะครับน้องๆตัวอย่างนี้เนี่ย ได้หารพหุนามกันจริงจังแล้วนะครับยาวยืดเลยเห็นไหม เขาบอกว่าจงหาผลหารและเศษจากการหารพหุนามชุดนี้เครื่องหมายหารขั้นอยู่ตรงนี้นะครับเอาละ เราก็ใช้วิธีการตั้งหารยาวพร้อมนะ ไม่พร้อมก็ทำเลยนะครับลุยเลย ตั้งหารยาวนะฮะหารยาวครูก๊อบก็เขียนเครื่องหมายยาวๆนะเผื่อพื้นที่เหนือเส้นนี้เอาไว้เขียนคำตอบด้วยนะ ตัวหารก็คือตัวตั้งก็คือ 2x กำลัง4ลบ x กำลัง3นะครับลบ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก x ลบ4เวลาเขียนตัวตั้งให้น้องๆสังเกตดูว่าดีกรีเนี่ยเรียงกันครบตำแหน่งหรือเปล่า ดีกรีคือเลขชี้กำลังของ x นะฮะ ดีกรี 4 แล้วมาดีกรี 3 แล้วมาดีกรี 2 แล้วมาดีกรี 1 แล้วก็ 0 ถูกต้องไหม ถ้าหายไปตำแหน่งหนึ่งให้ระวังดีๆนะครับ นะแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวมีโจทย์อื่นให้ดู ข้อนี้มาครบทุกตำแหน่ง ตัวหารของเราก็คือ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1ถูกไหมครับ โอเคนะ ตอนนี้เราไม่พูดถึงการหารสังเคราะห์ เราไม่พูดถึงการหารแบบอื่น เราจะพูดถึงการหารยาว โอเคนะ หลักของการหารยาวนะครับ น้องๆจำเอาไว้นะ น้องๆจำเอาไว้นะ หลักการนะครูก๊อบเขียนตรงนี้เล็กๆนะ หลักการของการหารยาวพหุนามนะครับ ครูก๊อบให้ข้อเดียว ข้อเดียวเลยนะ คือเอาตัวหน้า หารตัวหน้า นะ เอาหลักการนี้ข้อเดียวเลย คือให้เอาตัวหน้าหารตัวหน้าทำหลายๆ ครั้ง เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวครูก๊อบทำตัวอย่างให้ดู อ่ะ มาดูกันนะ ตัวหน้าหารตัวหน้าคืออะไรดูนะครับ วิธีการเริ่มในการหารก็คือ ข้างนอกนี่เราเรียกว่าตัวหารนะครับ ตัวหน้าสุดคืออะไร ตัวหน้าสุดคือ x ยกกำลัง2ถูกไหมครับ ส่วนตัวตั้งเนี่ยคือ 2x ยกกำลัง4นะฮะ ที่บอกว่าให้เอาตัวหน้าไปหารตัวหน้า หมายความว่าเอาตัวหน้าของฝั่งนี้ไปหารข้างในนี้ เห็นไหมฮะ เอาตัวหน้าไปหารตัวหน้า เห็นไหม พอเราเอาตัวหน้าไปหารตัวหน้าปั๊บ มันเหมือนกับมี x กำลัง2มาหารตรงนี้ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับ ก็ตัดกัน ก็จะเหลือ 2x กำลัง2ทันไหมทดให้ดูนะฮะ ทดให้ดู มันคือ 2x กำลัง4หารด้วย x กำลัง2ตัด ผลลัพธ์คือเหลือ 2x กำลัง2เพราะฉะนั้นผลจากการเอาตัวหน้าไปหารตัวหน้าได้ 2x กำลัง2 2x กำลัง2เราเรียกว่าผลหาร ผลหารไปใส่ข้างบนครับ 2x กำลัง2นี่คือการหารครั้งที่1นะฮะ ซึ่งพอเราได้ผลลัพธ์ตัวนี้มาแล้ว ให้น้องๆเอาผลลัพธ์ตัวนี้นะ ขั้นที่2นะ เอาผลลัพธ์ตัวนี้ไปคูณกับตัวหารทุกตำแหน่งเลย คูณนะ คูณครั้งที่1มันจะได้ 2x กำลัง4มันจะต้องเหมือนกับตัวข้างบน เป๊ะๆนะครับ1ครั้ง ต่อมาถ้าเอามาคูณกับลบ 2x ก็กลายเป็นลบถูกปะ4แล้วก็ x กำลัง3ถูกไหมครับ ต่อมาถ้าเราเอามาคูณกับลบ1มันก็จะเป็นลบของ 2x กำลัง2ถูกไหมพอคูณลงมาครบแล้วก็จัดการบวกลบทีหนึ่ง ถ้าน้องๆหารถูก ตัวเลขจะต้องพอดีกันทุกครั้ง มันจะต้องหักล้างกันเป็น0ทุกครั้ง ทีนี้ไอ้ตรงที่ครูก๊อบเป็นห่วงก็คือแถวแถวนี้ แถวแถวที่เราจะเอาแถวบนกับแถวล่างมาลบกัน แถวบนกับแถวล่างมันต้องลบกันนะครับน้องๆ ลบกันยังไง แถวบนเรามีลบ x กำลัง3แถวล่างเรามีลบ 4x กำลัง3เวลาเอาแถวบนลบแถวล่างมันต้องมีอย่างนี้แล้วก็คั่นวงเล็บถูกไหม มันจะต้องมีลบซ้อนลบนะครับ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นลบ x กำลัง3บวก 4x กำลัง3ผลลัพธ์ก็เลยเป็น 3x กำลัง3เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะได้ 3x กำลัง3เป็นบวกนะครับ ทันไหมฮะ เป็นบวกนะ เนี่ย ถ้าน้องๆหลายคนเนี่ยประมาทไอ้เจ้าเครื่องหมายลบตรงกลางอ่ะจะลืมดู และจะหายไป ต้องระวังดีๆ นะ โอเคนะครับ พอมาตัวหลังสุดนะฮะ ตัวตำแหน่งที่3เนี่ยมันคืออะไรฮะ แถวบนลบแถวล่างเนี่ย มันคือ 2x กำลัง2แล้วก็ลบด้วยลบ 2x กำลัง2ตรงนี้มีลบระหว่างบรรทัดใช่ไหม ลบคูณลบเป็นบวก ก็จึงกลายเป็นบวก 4x กำลัง2คิดทันไหมครับ นี่อธิบายช้าๆนะฮะ ช้ามากๆนะ เพราะว่า บางคนอาจจะลืมไปแล้ว โอเคไหม พอเราหักลบอะไรกันเสร็จแล้ว น้องๆก็ไปดึงตำแหน่งต่อไปเนี่ยลงมา มันก็คือบวก x ถูกไหมครับ บวก x จะดึงลบ4ลงมาด้วยก็ได้ หรือจะยังไม่ดึงก็ได้ ไม่เป็นไร ดึงก่อนดึงหลังเดี๋ยวได้ใช้เหมือนกัน โอเคนะฮะ แสดงว่าเราหารเสร็จหรือยังอย่างนี้ ยังไม่เสร็จ รู้ได้ไงว่ายังไม่เสร็จ เพราะว่าตัวตั้งของเราเนี่ยเป็น x กำลัง3ซึ่งเยอะกว่าตัวหารที่เป็น x กำลัง2เห็นไหม อย่างนี้แปลว่ายังหารได้ถูกไหมฮะ ที่ครูก๊อบเทียบ7กับ2เมื่อกี้ให้ดูอย่างนี้แปลว่ายังหารได้นะ เมื่อหารได้เราก็จะหารอีกครั้งหนึ่งทีนี้วิธีการหารครูก็บอกว่าไงนะ ให้เอาตัวหน้าไปหารตัวหน้า แค่นี้นะ หลักการจำแค่นี้ที่เหลือทำเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเอา x กำลัง2ไปหาร 3x กำลัง3หารกันก็จะเหลือ 3x ใช่ไหม พอเหลือ 3x นะฮะ ก็เอามาใส่เป็นผลหารตรงนี้ นี่คือ 3x ดูทันไหมครับ นะฮะเอาตัวหน้าหารตัวหน้าได้ 3x จากนั้นน้องๆเอา 3x มาคูณคูณคูณเหมือนเดิมนะครับคูณเหมือนเดิมก็จะได้ 3x กำลัง 3 แล้วก็ลบ 6x กำลัง 2 แล้วก็ลบ 3x ทันไหม นะครับคูณคูณคูณนะเสร็จแล้วออกมา ระหว่างบรรทัดให้ลบกัน ทันไหมครับลบกัน4ลบด้วยลบ6เป็น 10x กำลัง 2 1x ลบด้วยลบ3จึงเป็นบวก3ก็จะได้บวก 4x แล้วดึงลบ4ลงมา เห็นไหมตัวนี้ดึงลงมา ก็มาเรื่อยๆทันไหมครับ นะครับเราคิดแบบนี้นะก็คือเอาตัวหน้าหารตัวหน้าเห็นไหมครับหลักการมันมีอยู่แค่นี้ที่เหลือทำซ้ำๆลองอีกสักตั้งหนึ่งครั้งที่3ยังหารได้ไหมเนื่องจากตัวตั้งเป็น 10x กำลัง 2ตัวหารเป็น 1x กำลัง 2ยังหารได้ใช่ไหมตัวตั้งยังเยอะอยู่ ก็เอา x กำลัง 2นะมาหารใต้นี้หารเสร็จแล้วจะได้บวก10ถูกปะน้องๆก็เอาบวก10มาใส่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็เอา10ไปไล่คูณมาก็จะเป็น 10x กำลัง 2ลบ 20x ลบ10ถูกไหมครับได้ประมาณนี้ แล้ว ลบกันลงมานะลบกันลงมาระหว่างบรรทัด4ลบด้วยลบ20เป็นบวก24ลบ4ลบด้วยลบ10ก็เป็นลบ4บวก10เหลือบวก6โอเคตอนนี้ตรงนี้ครูก๊อบหยุดแล้วเพราะอะไรเพราะว่า x มันเป็นกำลัง1ตัวตั้งเนี่ยมันน้อยกว่าตัวหารมันน้อยกว่าตัวหารใช่ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารแปลว่าหยุดหารได้แล้วเพราะฉะนั้นก้อนที่เหลืออยู่ตรงนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือเศษ โอเคไหมฮะ สังเกตไหมว่าแพทเทิร์นเนี่ยการหารเนี่ยมันจะเหมือนกับตอนที่เราเรียนหารตัวเลขธรรมดา เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นพหุนามแล้วมันจะมีกระบวนการยิบย่อยก็คือหารแล้วเอากลับมาคูณ และเอามาหักลบกันค่อยๆไล่ลงมา ฉะนั้นในตอนจบนะครับน้องๆในตอนจบเราก็จะได้ว่าตัวตั้งนะสมการของเราคืออะไรนะ ตัวตั้งนะครับจะต้องเท่ากับตัวหารคูณผลลัพธ์ นะครับ แล้วก็บวกกับเศษใช่ไหมเราก็เอามาเขียนเรียงลำดับอย่างนี้ตัวตั้งของเราก็คือ 2x กำลัง4ลบ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก x ลบ4นี่คือตัวตั้งเสร็จแล้วตัวหารของเราก็คือ x กำลัง2ลบ 2x ลบ1ผลลัพธ์จากการหารของเราคืออะไรนะ 2x กำลัง2บวก 3x บวก10ใช่ไหมอยู่ข้างบนนี้ นะฮะ 2x กำลัง2บวก 3x บวก10แล้วเศษของเราคืออะไร 2x บวก6นะฮะจบข้อนี่ก็คือกระบวนการหารพหุนามนะครับหารแบบตั้งหารยาวตั้งหารยาวเราทำอย่างนี้ก็ มันจะได้ทั้งผลลัพธ์มันจะได้ทั้งเศษออกมาพร้อมๆกัน นะครับก็ลองทำเองดูไหมลองดูอันนี้เสร็จแล้วลองทำเองดูนะครับจะได้มั่นใจมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนต่อไปกันนะครับนี่คือตัวอย่างที่ 6 เรื่องของการหารพหุนามนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาโอเคนะเดี๋ยวเราจบตัวอย่างนี้ก่อนไปเจอกัน EP หน้าครับ